สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว อันนี้ก็ EP 6 นะ EP 6 วันนี้ก็มีดาบที่น่าสนใจมานำเสนออีกแล้ว นะครับ ก็ดาบเล่มนี้เอาที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะ ดาบเล่มนี้ผมก็ซื้อมาในกลุ่มนั่นแหละ แล้วก็ ตอนแรกว่าจะลงขายก็ลงขายไปแล้วแหละ พอลงขายไปแล้วด้วยความไม่รู้ว่ามันเป็นดาบอะไรยังไงนะ เราก็ไม่รู้เนาะ ดาบมันมีเยอะหลายรูปแบบนะ แล้วก็ลงขายไปสักพักก็มีคนเข้ามาทักอ้าวมาบอกว่าดาบใหม่อ้าว เฮ้ย ดาบใหม่ของเขาเก่ากว่าอ้าวโอ้ยเราก็แหม เราก็เห็นสังเกตจาก เนี่ย สันมันเป็นสันจั่วเอ๊ะสันจั่วส่วนใหญ่เราพบในดาบไทยลื้อนะที่ผมมีอยู่นะที่เขาบอกกันก็คือเป็นดาบไทยลื้อ เนี่ย พอเอ้ย สงสัยละ สงสัยก็ไปถาม พี่ที่ผมปรึกษาบ่อยสองสามคนที่ผมเข้าไปปรึกษา ก็ พอไปปรึกษาอ้าวก็ได้ความรู้มาว่า พี่เขาก็บอกไปในทางเดียวกันว่ามันเป็นดาบทางไทยลื้อนะ เนี่ย พี่เขาบอกว่าเป็นดาบอันเนี้ย เป็นดาบว้ายแหลมหางเป็ด โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนว่าดาบปลายแหลมหางเป็ดเป็นยังไงนะ เนี่ยเอาภายนอกก่อนนะฝักผมถามแกนะว่าฝักเดิมไหมแกบอกว่าเป็นฝักเดิม ฝักเดิมถ้าเป็นเอกลักษณ์ของทางไทยลื้อนะไทยลื้อ ก็คือ เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบ ลวดเอ้ยไม่ใช่ลวดก็เป็น โลหะแผ่นโลหะรัดแล้วก็มีตอกหมุดตอกอะไรบางที่ก็ไม่ตอกนะตอกหมุดนี่จะยุคใหม่ขึ้นมาหน่อยนะ ก็ส่วนด้าม นี่ก็เป็นด้ามที่ทำมาใหม่นะก็ไม่ใหม่หรอกแต่ก็บูรณะซ่อมแซมมานะ ก็ด้ามเดิมก็คิดว่าคงเป็นหวาย นะพันหวาย นะแต่ด้ามเนี้ยก็จะเป็นด้ามที่เป็นหวายเหมือนกันแต่หวายเป็นเส้นแล้วพันพันพันไม่ได้สานไม่ได้ถักนะ เชือกนี่เชือกผมเอามาใส่เอง ก็เขาก็บอกว่าดาบถ้าไม่พันเชือกก็เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามันก็จริงอะเวลาไม่ใส่เชือกมันก็อยู่ทู่ๆอย่างเงี้ยไม่รู้ผมก็มีเชือกเขามีเชือกเศษเชือกอยู่บ้านผมก็พันไว้นะแล้วก็ลงขาย เรามาดูกันว่าใบเป็นยังไงนะ นี่ครับ ว้ายแหลมหางเป็ดใบจะเป็นลักษณะนี้นะก็คือ มันก็ไม่ได้เหมือนดาบใหม่รุ่นใหม่ซะทีเดียวนะเนี่ยก็เป็นดาบ ก็ผมถามพี่เขาก็บอกว่า เป็นดาบไทลื้อ เป็นดาบเมืองหลวยเมืองหลวยใกล้ๆเมืองยอง เมืองยองก็จะอยู่ห่างจากท่าขี้เหล็กไปไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะ 200-300 โลมั้งไอ้200 300นี่แหละ นะก็ก่อนถึงเมืองเชียงตุงเนาะ นะถ้าดูตามแผนที่นะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ สันเนี่ยหนาถึง9 มิลนะ สันเนี่ยเป็นสันจั่ว แล้วก็ไล่บางไปถึงปลายนะ ส่วนตานี่จะเป็นเหมือนตาดอกจันจะมีอยู่6แฉกนะ ส่วนด้าม เนี่ยก็จะเป็นหวายเหมือนกันแต่เขาทำเป็นเส้นปอกหวายออกมาแล้วก็พันพันพัน พันพันพันเป็นเส้นเดียวจนถึง ปลายด้ามเลยนะส่วนนี้ก็เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กนี่ทำไมถึงต้องเป็นเหล็กถ้ามีคำถามนะว่าเพราะว่าผมก็เห็นดาบที่ทำด้ามแบบนี้ประมาณ 3-4 เล่มที่ผ่านมือผมนะ ก็เหตุผลก็เพื่อความทนทานนั่นแหละเพราะที่สังเกตอะดาบที่พันด้ามพันหวายสานหวายนะ คอด้ามตรงนี้จะแตกไม้ตรงนี้จะแตกเพราะการใช้งานการฟันกันถูกกระแทกเงี้ย ยุคหลังๆมาก็น่าจะเห็นเป็นเหล็ก เนี่ย คอด้ามเนี่ยจะใช้เหล็กแทนมันน่าจะเพิ่มความทนทานเหมือนมีดเหมือนอะไรยุคใหม่เขาก็จะมีคอด้ามเป็นเหล็กนะ ก็เพื่อความทนทานมากกว่าตามยุคตามสมัยเนาะใช้งาน แล้วก็อันนี้น่าจะง่ายกับการทำมากกว่าเพราะว่า ถ้าการซ่อมแซมดาบยุคหลังๆมานี่เราก็ไม่รู้เนาะจะไปซ่อม จะไปหาคนพันหวายสานหวายเก่งๆที่ไหนเนาะถ้าไม่มีโลกโซเชียลเราก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เลยว่ามีทางลำปางหรือมีเพื่อนๆสมาชิกบางคนในกลุ่มอะที่เขาสานหวายเป็นเงี้ยเนี่ยตั้งแต่มีโลกโซเชียลมาเราก็เลยรู้ว่าควรจะไปสานหวายที่ไหนเพราะนี่คงซ่อมก่อนที่จะมีโลกโซเชียลแล้วแหละก็เลย เขาก็เลยไม่รู้จะไปหาคนสานคนอะไรที่ไหนหรือไม่ก็อาจจะมีแต่ว่า เอาแบบง่ายๆแล้วกันอย่างเงี้ยใช้งานได้ก็เอาอย่างนี้ ก็ไม่เสียหายเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เอาสวยงามเขาเน้นใช้งานนะ ก็ความสมบูรณ์ของดาบเหรอ ดาบเล่มนี้ก็มีความสมบูรณ์ของใบพอสมควรนะไล่ตั้งแต่ปลายใบนะ ปลายใบแล้วก็ตรงนี้จะมีสนิมหน่อยก็น่าจะตามอายุการใช้งานนะตรงนี้จะเป็นสนิมเนี่ย ลักษณะของใบเต็มๆก็ประมาณนี้นะก็ แอนไปข้างหลังหน่อยนะ เนี่ยก็จะมีบอกว่า ว้ายหางเป็ดเนี่ย ว้ายหางเป็ดเนี่ยว้ายแหลมหางเป็ดเนี่ยจะมีอยู่2แบบ พี่เขาบอกมานะที่ผมปรึกษาเขานะจะมีอยู่2แบบ แล้วผมมีบังเอิญผมมีทั้ง2แบบอันนี้ก็เกือบขายไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดอีกแบบให้ดูเพื่อนๆบางคนก็น่าจะเคยเห็นนะ นี่ครับ อีกแบบจะเป็นลักษณะนี้นะ ก็คือที่ผมลงโชว์ไว้ในกลุ่มอะนะ นี่นะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดแค่ไหน พอดีอันนี้ใช้เปลี่ยนกล้องเอา GoPro มาถ่าย นี่นะ อันนี้เคยเห็นอยู่ในกลุ่ม นะ อันนี้เขาจะเรียกว่าว้ายหางเป็ดนะ ส่วนอันเนี้ยว้ายปลายแหลมหางเป็ดนะ ก็ ทั้งสองเล่มก็ค่อนข้างจะหายากพอสมควร นานๆออกมาทีนึง นะ ก็นี่แหละ อันนี้ก็เกือบขายไปแล้วนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เนาะว่ามันเป็นของหายากบางทีเราก็ไม่รู้ เพราะดาบมันมีหลายแบบมากเลย แต่ละแบบบางทีก็แทบจะไม่ซ้ำกันเลยอย่างเงี้ยที่ผ่านมือนะ เนี่ย ก็เกือบขายไปดีไหวตัวทันนะ ก็ ต้องขอบคุณพี่วันนั้นที่เขามาทักทำให้เราสงสัย พอเราสงสัยเราก็ไปถามผู้รู้ ก็เลยเป็นของดีซะนะ ก็ ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับพี่บางคนที่ทักมาถามแล้วไม่ยอมซื้อนะ คุณไม่ได้ของดีละ ของดีเก็บอยู่ที่ผมละนะ ก็ เรื่องอายุเหรอ อายุของดาบนี่ผมก็ถามแกไปนะ แกก็บอกว่า อายุก็ร่วมๆ100 ปีนะ เพราะว่ามันเป็นขนบเดิม ถ้าทางไทยลื้อนะ ก็ร่วม100 ปีก็ว่า ก็นานพอสมควรนะ ร่วมๆ100 ปี ก็อาจจะไม่แน่นอนนะเรื่องอายุ เพราะว่ามันเป็นการคาดการณ์นะ เพราะว่า ของมันก็โบราณของมันนานไม่มีการจดบันทึกที่แน่ชัดก็คือ ก็อาศัย เกี่ยวกับการบอกเล่าจากผู้รู้คนเฒ่าคนแก่นะ แต่ก็ เราก็ต้องเลือกเชื่อเท่าที่เรารู้มาตอนนี้ว่าโอเค ผู้รู้เขาก็บอกว่าเป็นของเก่านะร่วมๆ100 ปีก็อ้างอิงตามนั้นไปก่อนนะ หรือว่าใครมีข้อมูลว่าเอ้ยมันใหม่กว่านี้ หรือว่ามันเก่ากว่านี้ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะ เบื้องต้นสำหรับดาบเล่มนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจดสคริปต์ไว้อะไรบ้าง นี่แหละ ก็พี่สองคนที่ผมปรึกษาเขาก็วิเคราะห์ไปในทางเดียวกันก็คือสรุปก็คือ เป็นดาบไทยลื้อนะเป็นดาบไทยลื้อก็ เป็นดาบปลายไว้ปลายแหลมหางเป็ดก็อยู่ฝั่งทางอะไรนะ ก็ทางรัชฉานนะรัชฉาน ถ้าจะถือเป็นดาบเมืองไหมก็ดาบเมืองนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขตนั้นก็เป็นเขตของล้านนาทั้งนั้นแหละตั้งแต่ ฝั่งพม่าเนี่ยตรงท่าขี้เหล็กยาวไปถึงเชียงตุงอ่ะเมื่อก่อนสมัยก่อนก็คือล้านนาก็คือขนบธรรมเนียมก็ คล้ายๆกับทาง ล้านนาเชียงใหม่นะ ก็คือภาษาพูดภาษาอะไรก็ คล้ายกันคุยกันรู้เรื่องคุยกันภาษาเมืองนี่แหละ เขาไม่ใช่พม่านะเขาเป็นไทยใหญ่นะก็ไทยใหญ่ไทยลื้อไทยเขินเนี่ยนะก็บางส่วนก็อพยพมาอยู่เชียงใหม่นะก็ระยะเวลาก็ทำให้กลมกลืนกลายเป็น คนไทยเหมือนกันแล้วอย่างเงี้ยภาษาก็จะมี บางหมู่บ้านคนเฒ่าคนแก่ก็ยังมีภาษาที่ยังเป็นไทยลื้อไทยเขินอยู่อาจจะหลงเหลืออยู่นะแต่คงจะน้อยมากแล้วนะเพราะว่า ก็สูญหายไปตามกาลเวลานะ ก็ประมาณนี้นะ แกบอกอีกว่าอันนี้ยังเป็นแบบ ยังใหม่อยู่ขนบธรรมเนียมการทำฝักดาบอะแกบอกว่าถ้าเก่ากว่านี้มันจะเป็นการพันด้ายแล้วลงรักทับนะ เขาก็บอกว่าอันนี้อีกก็ ความนิยมที่แบบว่าพันด้ายและลงรักทับเนี่ย จะไม่มีมาทางเชียงใหม่ลำปาง หรือว่าลำพูนจะเจอส่วนใหญ่ซะทางไทยเขินซะเป็นส่วนใหญ่นะ อันนี้สำหรับเล่มนี้เท่าที่รู้มาก็ประมาณนี้ก็เป็นดาบที่น่าเก็บสะสมอีกเล่มหนึ่งนะก็ดูแบบไว้แล้วกันนะครับนี่ เนี่ยลักษณะนี้นะ สันจะเป็นสันจั่วซะส่วนใหญ่อาจจะเป็นสันนูนก็ได้ ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมพูด ไปงั้นแหละเผื่อหากเจอทรงนี้แล้วเป็นสันนูนเราก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ถ้ามีก็ ก่อนตัดสินใจขายก็เอามาถามผู้รู้ก่อน นะ หรือมาถามผมก็ได้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าต้องไปถามใครต่อนะเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้ ผมรู้ผมก็ถามพี่เขามาแล้วผมก็เอาความรู้มาแบ่งปันเนาะว่ามันคืออะไรยังไงนะโอเค สรุปแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วลืมบอกความยาวดาบใบนี้ยาว22นิ้วเลยนะ ใบดาบยาว22นิ้วนะ สันหนา9มิลสันโคนนะหนา9มิล ไล่บาง ถือว่าสันเนี่ยถือว่าสวยนะเนี่ยจั่วแบบสวยมากเลยไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ โอเคงั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับดาบเล่มนี้ ว้ายปลายแหลมหางเป็ดนะ ดาบที่เกือบขายไปแล้วนะถ้าขายคงจะเอากลับมาลำบากนะ เนาะเพราะว่าดาบขายออกไปจะหาซื้อคืนก็ลำบาก โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ ก็ EP ถัดไปก็จะมีดาบอะไรมาก็ เดี๋ยวมารอชมกันก็กดติดตามไว้แล้วกันเนาะ ถือเป็นแนวทางหรือว่าใครมีข้อมูลที่ดีกว่านี้ก็ อยากติชมอยาก ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เพิ่มได้นะเพราะ เรายินดีรับเพราะว่า ของเก่าอ่ะ มันต้องช่วยกันหาข้อมูลมาคอยสนับสนุนนะเพื่อ ให้มีข้อมูลประกอบได้เยอะที่สุดนะเพื่อเป็นความรู้แล้วกัน โอเคถ้างั้นวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ